สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เสริมพัฒนาการ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำงานในหนังสือร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่สามนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ห้า แล้วก็หน้าที่หกค่ะ วันนี้เราจะทำควบกันเลยสองหน้า ก่อนอื่นในหน้าที่ห้าเรามาทบทวนคำศัพท์กันค่ะ คำนี้รูปภาพ นาฬิกาภาษาอังกฤษอ่านว่า clock clock C L O C K clock clock แปลว่านาฬิกา ตัวอักษรที่หายไปนะคะในหนังสือที่เด็กๆต้องเติม หายไปสองช่องค่ะ ช่องที่หนึ่งตัว C แล้วก็ตัว L อย่าลืมเติมนะคะ ไปดูคำต่อไปค่ะ Clay clay แปลว่าดินเหนียว สะกดตามนะคะ C L A Y clay clay แปลว่าดินเหนียว ที่โบโบอยู่สองช่องข้างหน้าให้เด็กๆเติมตัว C แล้วก็ตัว L ค่ะ มาดูคำต่อไปค่ะ cloud cloud แปลว่าก้อนเมฆ สะกดพร้อมคุณครูนะคะ C L O U D cloud cloud แปลว่าก้อนเมฆ ตัวที่หายไปข้างหน้าสองช่อง ตัว C กับตัว L ง่ายๆสามคำนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปทบทวนอ่านเองอีกสักรอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมเติมให้ครบคำศัพท์ของเรามีสามคำค่ะ ต่อไปเด็กๆไปดู หนังสือร่องรอย หน้าที่หกนะคะ เล่มที่สาม เด็กๆสังเกตดู ในคาบเรียนที่แล้วเด็กๆดูคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับสัตว์ สัตว์ต่างๆว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหน วันนี้งานของเราจะมาโยงเส้นเจ้านกอาศัยอยู่ที่รังค่ะ ปลาพยูนอาศัยอยู่ฝั่งทะเลนะคะ เต่าทองจะอาศัยอยู่ที่ต้นไม้พุ่มไม้หรือว่าใบไม้ค่ะ แรดอาศัยอยู่ในป่าทึบค่ะ และตัวสุดท้ายคือ แมงมุม เขาจะชักใยอยู่เป็นบ้านของเขาเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำงานครบสองหน้าแล้วอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านคำศัพท์ของเราสามคำ แล้วก็ส่งผลงานมาให้ดูหน่อยนะคะ ขอให้ได้ทำงานได้เต็มคะแนนเยอะๆนะคะ สำหรับคาบเรียนนี้สวัสดีค่ะ